หมายถึงว่าลูกค้ามีของกินอะไรก็คือจะได้ขาย
ใช่เหมือนเดิมอีกแล้วของเราวันนี้
โปรจึ้งๆเท่านั้น
โปรจริงๆเท่านั้นนี่พูดอะไรไม่ได้เลยไม่อยากพูดเดี๋ยวมาพูดแล้วเดี๋ยวกูโดนทัวร์ลงอ่ะทีนึง
จึงมากครับพี่ พูดแค่ราคาพอได้ไหมบอกโปรได้ไหม
บอกโปรได้
บอกโปรได้
ใช่ครับคือแบบว่าสองร้อยกว่าบาทอะครับ
จากเท่าไหร่
ใช่ปกปกปกติอะหนูจะขายวันนี้หนูจะขายเซ็ตคู่ คือใครจะกด เอส สอง ก็ได้ หรือว่า เอส แอล ก็ได้ จะขายเป็นเซ็ตคู่เท่านั้นนะคะ เลือกได้เลย อันนี้พูดไม่ได้ว่ามันช่วยเรื่องอะไรบ้าง เอาที่คนรู้ เพราะฉะนั้นนะปกติอะอันนี้สองอันมันเท่าไหร่นะเธอ
สองอันประมาณสี่ร้อยเก้าสิบ
สองอันประมาณสี่ร้อยเก้าสิบแต่วันนี้คิดไม่ไรพี่เจนสองร้อยเก้าสิบ
ใช่
คือคือรอบก้อนน้ำเจนน้องมานะร้อยร้อยห้าสิบบาท แต่วันนี้น้องให้ร้อยสองละร้อยสี่สิบตกสองละร้อยสี่สิบ
โอ้โห
พี่ดูเหงื่อผมดิถ้าขาดทุนผมโดนมันด่า
จับเวลาห้านาที
จับเวลาห้านาทีค่ะพี่ๆใครจะกดกดเลยนะ
สองซอง
ใช่ครับ
สองซอง
ตกสองร้อยสี่สิบ
มันมันมีสองตะกร้าคืออันเนี้ยมันมีคิมเมียสองคือเหมือนโปรหนึ่งแถมหนึ่งเลยอะแกแล้วก็คิมเมียกับคิมเมีย
ใช่ครับ
L นะคะ ทุกคนค่ะประมาณนี้เลย
ตอนนี้ลูกค้าได้สองร้อยหกสิบ
ใช่ครับฮะ
เลิศ
โอ้
สองหกสิบหรอ
ย
ได้ตกซองละร้อย
แสดงว่าช่องพี่เจนมี
ร้อยสามสิบ
สามสิบ
บูธ
ตกซองละร้อยสามสิบคุณแม่กดเลยบอกเลยให้แกไล่พี่เจนตอนนั้นนะโบตะการนี้
ก็ถามว่ากินตอนไหน
ใช่ครับ
กินตอนไหน
กิน
มีสูตรการกินให้ทุกตะกร้าคือใคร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 กดไปก็คือได้สูตรการกินหมดเลยนะคะ
อ่า
ประมาณนี้
เออ
จ้า
แต่ร้อยสามสิบลดมากคุณแม่คือไม่คิดว่าจะได้ราคานี้นะคะและไม่เคยทำราคานี้มาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้โปรจึ้งๆคือกดไลค์พี่เจนเท่านั้นคิดไม่ได้ขายราคานี้แล้วนะไม่ได้ไม่ได้ทำราคานี้แล้ว
มา ใช่ ก็คือราคานี้ให้แค่วันนี้ไลฟ์พี่เจนเท่านั้น
พี่ภูมิ
จ้า
ไหวปะจ๊ะ
จ้าไหวสิเนี่ย
สู้จ้ะ
หนึ่ง <laughs> ระวังนะหนึ่ง
เจนเดี๋ยวไปร้องเพลงมาเนี่ย เอาอ่ะ
หนูไม่พูดอยู่แล้ว
ซองมีกี่เม็ด
หนึ่งซองมีสิบแคปค่ะหนึ่งซองมีสิบแคปพูดอะไร
ใช่ครับ กินได้วันละหนึ่งถึงสองแคปเลยนะครับผมสำหรับตัวแดงตัวส้มกินวันเว้นวันได้เลยนะครับผม
อืมอืมอืม ใช่สิตัวนี้กินวันเว้นวันวันละหนึ่งแคปตัวนี้กินวันละหนึ่งถึงสองแคปได้เลย
แล้วกินว่ายังไงอ่ะ
ฮะ
ให้แดงส้ม
มันมันมีสองตะกร้าคือมีแดงแดงแล้วก็แดงส้ม
ใช่มีตะกร้าแดงแดง ใช่ครับ
มันมีเซ็ตคู่แดงแดงใครอยากอยากกินแดงอย่างเดียวก็กินได้คือเพิ่งเริ่มกินเอาแดงไปอย่างเดียวก่อนก็ได้นะคะหนูพูดไม่ได้ตัวไหนช่วยเรื่องอะไรนะเอาเป็นว่าถ้าพี่ๆเคยเห็นอะไรเงี้ยพี่ๆก็รู้อยู่แล้วว่าตัวไหนช่วยเรื่องอะไรบ้างเพราะ
ใช่
เออ
ฉะนั้นก็ฝากกดด้วยนะทุกคนค่ะมีเวลาแค่ห้านาทีเท่านั้นสต็อกก็มีแค่ในตะกร้าเลยนะคะมีเท่านี้แล้วก็ราคานี้ให้แค่ไลฟ์พี่เจนเท่านั้น
ใช่ ใช่ครับ
เออ
ปกติอะน้องไม่เคยเหลือร้อยสามสิบอันนี้คือไม่ได้จริงๆอะพี่เจนไม่เคยขายเลยคือซองเดียวก็ไม่เคยขาย
เออ เออ
เพราะฉะนั้นใครอยากได้เซ็ตคู่ราคาแบบจึ้งๆอะไลน์นี้เท่านั้นค่ะ
ใช่
เออ
บอกเลยไม่กดพลาดแล้วเดี๋ยวอย่าไปขออะไรฉันนะฉันไม่มีให้นะอันนี้คือ
ครับ
เออ
ทำโปรมาเพื่อไลฟ์พี่เจนเท่านั้น
ใช่ไลฟ์พี่เจนเลย
เออ
อืมใครจะกดกดได้เลยนะคะทุกคนค่ะ
เออ
คิมมี่ เอส คิมมี่ L มาให้แล้ว
เออ
เขาบอกเรียกร้องกันจังเลยแบบให้มาอะไรกับพี่เจนหน่อยให้มาอะไร
อืมเป็นแคปแบบนี้เลย
โอ้ยมาเหอะ พี่เริ่มเหงาหงอยอ่ะ
<laughs> เป็นแคปแบบนี้เลยนะคะมีหนึ่งซองมีสิบแคปใครจะเลือก
จ้า
S S คู่ก็ได้หรือ เอส แอล ก็ได้นะคะ
เออ
ประมาณนี้
วันนี้ทำตะกร้าให้แบบว่าช่ำๆเลยนะ
ใช
อ่ารีบก่ดรีบกดอีกสามนาที
อีกสามนาทีค่ะทุกคนฝากกดด้วยนะ
ใช่สามนาทีเอฝากกดด้วยครับฝากกดด้วย
ฝากกดด้วยฝากดำเนินการด้วยนะกดปลายทางก็ได้หรือว่าชำระเลยก็ได้มีปลายทางให้ทุกตะกร้านะคะ
ใช่ ใช่ครับ
กดได้เลยราคาดีมากใช่ราคาดีมากๆคือไม่เคยได้ราคานี้ลูกค้าครีมประจำก็ไม่เคยได้ราคานี้นอกจากตุนแบบว่าเยอะมากจริงๆแต่อันนี้ก็คือเราให้แค่แบบสองซองอ่ะคุณได้ราคาแบบซองละร้อยสามสิบบาทคือคุ้มมากๆค่ะ
ใช่ ใครที่เป็นลูกค้าประจำจะรู้ว่าไม่ไม่มีใครได้ราคานี้เลย
ว่าที่เจ้าสาวดูแลตัวเองหนักมาก
ใช่ไหมพี่เจน
ไอ
สวยมาก้สวยมาก
หรือหรือว่ายังไปไม่อะพี่เจน
จริงๆเมื่อ
ไปเลย กูไปไล่ในงานเมื่อไร
<laughs> คือเมื่อก่อนอะมาหาพี่เจนมาอะไรกับพี่เจนรอบแรกคนก็รู้อยู่ว่าแบบว่าเออมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้
เออ
แต่รอบนี้มาก็จะเห็นความเอออันนั้นอยู่นะคะพูดอะไรเยอะไม่ได้ไม่เดี๋ยวช่องของพี่เรากูโดน
อ่า
เออ
ทัวร์ลง
สามปี
กูโดนทัวร์ลงเป็นปีนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นใครจะกดกดได้เลยนะอุดหนุนได้เลย
อันไหนลองยืนให้ดูสิ
เลิศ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 นี่
โอ้โห
นี
เอ่้ยนี่ไง
วันนั้นกับวันนี้
เอ อขอเจ้าสาวขอเจ้าสาววะ
เออเออคอเจ้าสาวไปโปรคอเจ้าสาว
เออขอเจ้าสาว โปรขอเจ้าสาวนะคะใครจะกดกดได้เลยบอกเลยพี่หลังจากนี้พี่บูมก็จะกินทุกวัน
เออ เอ
ใช่ค่
พูดเอง
อ
หลัง
พู
ะ
จากนี้นะหลัง
ดเองคือชอบมาก
เขาบอกว่าถ้าซื้อทั้งส้มทั้งแดงกินยังไง
มีสูตรการกินให้ทุกตะกร้าคือใครกดไปหนูจะใส่วิธีกินไปให้เลยค่ะมีให้อ่านหมดเลย
อ่ะอย่างเช่น
เออก่อนหรือหลังอาหารมื้อแรก สิบถึงสิบห้า นาที
เออ
ใช่ตัวนี้กินได้วันละ หนึ่งถึงสอง แคปส่วนตัวสีส้มตัวนี้กินได้วันละหนึ่งแคปหรือหนึ่งวันเว้นหนึ่งวันนะคะตัวไหนช่วยเรื่องอะไรก็คือมีอาจจะมีคนเม้นอยู่นะลองอ่านอ่านดูนะ
ใช่
เออแดงกับส้มต่างกันยังไง
คะ อืม
ทำการบ้านมา
แดงกับส้มพูดไม่ได้อะพี่เจน
กด กดโดนบิน
พูดไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
พูดไม่ได้
ห้ามพูดเลยพูดไม่ได้เลย
ต่างกันที่สีค่ะ
เออต่างกันที่สี มันช่วยคนละอย่างกันนะคะลองอ่านคอมเมนต์ดูนะมีแอดมินคอยเมนต์ให้อยู่แต่แบบหนูพูดไม่ได้เลยค่ะมัน
ใช่ครับ ใช่
เออ
เป็นคำต้องห้ามเนาะเพราะฉะนั้นจะหมดเวลา เพราะฉะนั้นจะหมดเวลาแล้วคุณแม่ รีบ
ใครที่อยากจะเนี่ยขอเจ้าสาวนะขอเจ้าสาวอย่างนี้ดีกว่า
ใช่คอเจ้าสาวคือเอาไปเลยอยากแบบเออกูไม่กล้าพูด
เสีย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 
เอออยากเสียเสียก็คือเอาไปเลยนะคะ
เออ นี่ค่ะของน้องครีมสกายนะคะคู่รักที่กำลังจะแต่งงานซึ่งน้องครีมเนี่ยเขาเข้าคอร์สเจ้าสาวเรียบร้อย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
กินมากี่เดือนเห็นผลขนาดนี้
หนูกินมาสี่เดือนกว่า
โอ้
เออ
สี่เดือนกว่าแล้วก็ตอนนี้หยุดมาสี่เดือนกว่าแล้ว
โอ
อืม้ เลิศนะคะฝากกดด้วยนะหรือว่าถ้าสมมติใครแบบกดในไลฟ์ไม่ทันหรือเข้ามาดูในไลฟ์ไม่ทันก็ฝากแบรนด์หนูไว้ด้วยนะคะทุกคนค่ะหนูมีสูตรการกินให้
แบรนด์ทางบ้านหน่อย
เอ่อมีสูตรการกินมีวิธีกินให้แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนเลยนะคะสามารถมากดได้หน้าช่องหนูฝากแบรนด์หนูด้วยนะทุกคน
ใช่ครับ
เลิ
เลิศเลิศเลิศ
ศเลิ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 ศเอาอย่างนี้ดีกว่าใครเคยกินตัวนี้บ้างไหนพิมพ์กันขึ้นมาหน่อย
เลิศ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  เออใครเคยกินบ้างคือ
ใครเคยกินบ้าง
เออ
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่บอกเลยนะว่ายอดขายยอดขายเออเป็นล้านซองเลยนะทุกคน
ใช่ครับมีคนซื้อซ้ำมากกว่าหมื่น
เออ
account ด้วย
เออหมื่นในคอที่ซื้อซ้ำคือเราบอกเลยว่าของเรา
อ่ะ ให้อีกสามร้อยบ้านสุดท้าย
อ่ะสามร้อยบ้านสุดท้ายใคร ทุกคนค่ะสามร้อยบ้านสุดท้ายนะคะฝากกดหนูหน่อยนะ คือราคาเนี้ยในไลฟ์หนูไม่ได้แน่นอน ได้แค่ไลฟ์พี่เจน คือหนูทำราคามาให้แค่ไลฟ์พี่เจนเท่านั้นนะคะ
เลิศทำถึงราคาดีมาก
ใช่ครับ
ใช่ตกแบบ
ได้ทั้งหมดสองซอง
สองซองคือตะกร้าละสองซอง
ใช่ครับสองอารมณ์ หนึ่งแถมหนึ่งเลยอ่ะเพราะว่าแบบ
เออ
อืม
ผมให้เฉพาะไลฟ์พี่เจนไงปกติผมขายซองละสองห้าเก้าใช่ไหมแล้ววันนั้นพี่มาไลฟ์พี่เจนก็ประมาณร้อยหกสิบวันนี้ตกซองละร้อยสามสิบเองครับ
เออ ใช
ใช่
ใช่ วันนั้นแตกไปเป็นล้านเลยอ่ะพี่เจนไลฟ์ให้
วันนั้นไม่ใช่วันวันนั้นร้อยห้าสิบกว่าบาทอะมาไลฟ์พี่เจนอะคือน้องลดได้สุดๆแล้วแต่วันนี้คือมาทำโปรคู่ให้เพื่อจะได้ราคา
ใช่ อืม
แบบราคาดีๆนะคะ ทุกคนค่ะเพราะฉะนั้น ราคานี้ให้แค่ไรเดียวนั้นแกรีบ
เอ
ใช่ครับให้ลูกให้สำหรับพี่
กดเถอะ
อ
เจนเท่านั้นเลย
ไออีกอีกอีกกี่
นะ
อีกไม่กี่บ้านแล้วทุกคน
ใช่ใช่จะหมดยังครับ
อุ้ยเห็นไหมมีคนเมนรีวิวให้ด้วยว่านั้นจริง
ครบแล้ว ใช่
เออ
ค่ะ แต่แบบว่า อ่านไม่ได้แต่มีคนเมนรีวิวให้อยู่
อ่านไม่ได้ไม่ได้
ทุกคนอ่านรีวิวเอานะทุกคนอ่านรีวิว
ขอบคุณนะคะ
ใช
เอานะจริงๆพวกเราอยากจะเสียเสียเสียจัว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 ให้ทุกคนฟัง
่
อืม
นั่นแหละแต่อย่างนี้ถ้าสมมติดูอ่ะดูกดไปก่อนนะกดไปก่อนแล้วไปอ่านรีวิวจริงๆอ่ะคือตัวเนี้ยเรารู้กันเนาะเรารู้กันนะคะว่าจะ
เออ
อ่ะห้าสิบบ้านห้าสิบ
ช่วยในเรื่องอะไร ห้าสิบบ้าน
ห้าสิบบ้านค่
บ้าน
สุดท้า
ะ มีสูตรการกินให้นะคะ
ย
ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าแบบกดไปแล้วเราจะกินยังไงเราจะทานยังไงอะไรเงี้ยคิมมีสูตรการกินให้และสามารถทักข้อความร้านค้ามาถามได้เลยว่าตัวไหนช่วยเรื่องอะไรอะไรแบบนี้มีแอดมินคอยตอบให้อยู่นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สูตรการกินมีให้ทุกตะกร้ากดไปได้เลย วันนี้ตกซองแล้วแบบถูกมากแกกดไปได้เลยค่ะ
คือว่าเป็นโปรให้ทุกคนได้กินกันใช่ไหม
เออ
ใช่ให้ทุกคนได้ลองกันตกซองละร้อยสามสิบไม่เคยทำราคานี้มาก่อน
จ๊ะ เลิ
ไม่เคยทำราคานี้เลย
ศ
นี่คือแบบว่ามาไลฟ์พี่เจนแล้วก็คิดแบบราคาให้แบบว่าให้ลูกค้าได้ราคาแบบว่าดีๆกัน
อ่ะอีกยี่สิบบ้านยี่สิบบ้าน
อีกยี่สิบบ้านค่ะยี่สิบบ้านมาค่ะ
ยี่สิบบ้านยี่สิบบ้านเร็ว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  ยี่สิบบ้านยี่สิบบ้านค่ะทุกคน
เออ
เออ
อืม ฝากกดด้วยนะ
บอกมุกไลฟ์มา
เออนะคะ
คิดพูดไม่ได้อะตัวเนี้ยมัน
standby เลย
มันมันพูดอะไรไม่ได้เลย
คือ
standby
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเงี้ยทักมา
ใช่
standby
ใน seller ที่ร้านได้นะครับ แล้วก็เรามีวิธีการกินให้แล้วก็มีวิธีพวกสรรพคุณอะไรเงี้ยเรามี
ใช่ใช่
ให้ลูกค้าทุกคนอยู่แล้วนะครับในร้าน
คือเป็นคำคำ
เออ
ใช่
ที่พูดไม่ได้นะคะ
ใช่มันมันขายยาก
ใช่อะ แต่ทีนี้อย่างที่บอกอะค่ะว่าการที่ดูอะดูว่าคนจะซื้อไม่ควรซื้อดูจากยอดขายที่เขาขายไปแล้วกี่ซองอย่างนี้
ใช่
เอ
ได้
ใช่
ใช่
เลย
อ
ครับในตะกร้ายอดขายจะสองแสนนะครับ
โอ้โ
ใช่ครับ
ใช
หเลิ่
อันนี้ขิงเหรอ
ศ
ไม่ไม่ได้ขิง
ไม่ได้ขิงไม่ได้ใครจะสู้ส้มเจนเหรอ้คะ
โอ
<laughs> นะนี่
เนี่ยจะจะทำสินค้าตัวใหม่มาอยู่ชื่อเอ่ออะไรนะส้มครีมกับชา
อ่ะเอาเอาไว้ได้สี่แสนค่ะสองหมื่นได้สี่แสนไปไปไป
อ่ะลองมือได้สิแล้ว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 
แล้วอ่ะอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยใครอยากจะเสียเสียเสียอย่างครั้งนี้ว่าที่เจ้าสาวนะคะทุกคนจ๋าว่าที่เจ้าสาวก็ต้องเลยคะต้อง
อ่าอ่าอ่า ใช่
เออ
สวยนะคะเออ ไม่งั้นก็อาจถ้าสมมุติแบบว่าถ้าใส่ชุดแล้วไม่สวยก็เป็นเจ้าสาวไม่ได้
ถูกพี่
เออ
ใช่ไหมใส่ชุดแล้วไม่สวยก็เป็นเจ้า
บูม
ดูหน้าพี่เจ
สาวไม่ได้เพราะฉะนั้นใครอยากใส่ชุดสวยใคร
ใช่
สุดสวยก็มาสุด
อยากใส่ เออ
เอ
สวย
สุดสวยเลยนะสุด
ใครอยากใส่ชุด
อ
สวย
สวยนะคะบอกเลยว่า
อ่ะสี่แสนกว่าค่ะ
เย้
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกออเดอร์เลย
เลิศขอบคุณนะนี่นี่นี่เสียเสียเสีย
ขอบคุณนะครับ
ไม่ให้จ้ะไม่ให้กลับ
ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครจะกดเพิ่มเหลืออะไรคือมากดได้นะคะบุย
ใช่ขอบคุณพี่เจนขอบคุณ
เย่บุยบุย
บุย
พี่บูมด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะจ๊
มาอีกน
นะครับ
ะ
ะ